สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ฝนตกหนักแต่เช้าครับ ตกแล้วก็ยังไม่หยุดเลยครับ ก็ติดแงกอยู่บนแคมเปอร์นี่แหละครับ จอดแคมเปอร์ไปนั่งดูวิวไปอะไรอย่างนี้แหละครับ ดูดิครับสายฝนไม่ขาดสายเลยครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูภายใน รถบ้านของผมนะครับ จริงๆคือบ้านบนรถนะครับ ทำกันแบบบ้านๆอย่างนี้แหละครับ นี่แบบภายในฮะเพดานนะครับที่ที่เก็บของอยู่ ด้านหน้าครับ มีห้องน้ำอยู่ที่หลังทีวีเป็นห้องน้ำครับ ที่ป้าย Volkswagen นั่นนะ ที สอง นั่นก็คือประตูทางเข้าครับ ไฟก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จโดยโซลาร์เซลล์ครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ ที่กล่องดำๆมันคือที่เก็บของเก็บยูกยาอะไรเท่าที่จำเป็นครับ เก็บไว้เวลาจำเป็นต้องใช้นะครับ กล่องดำๆที่ประตูทางเข้าก็คือเอาไว้เก็บ ของเล็กๆน้อยๆครับ สีน้ำเงินนั่นคือ เป็นที่นั่งครับทำเป็นโซฟายาวที่นั่งนอนก็ได้ครับ นอนได้ ความยาวตัวได้สบายๆครับ นี่ก็เป็นส่วนของครัวครับ ไม่มีอะไรมากครับ มีหัวเตาแก๊สสองหัวนะครับ มีที่ปิ้งขนมปังนะครับ กาต้มน้ำสองใบนะครับ แล้วก็ที่ชงกาแฟครับ มีซิงค์เอาไว้ล้างจานนะครับ ล้างแก้ว ตามเรื่องตามราว ฝนตกก็มาชงกาแฟทานกันดีกว่าครับ เป็นคาปูชิโน่ของ Starbucks ครับ เอ่อที่เขาให้มาคือเป็นนมนะครับ เป็นนมหนึ่งแล้วก็กาแฟหนึ่งนะครับ ชงนมก่อนแล้วก็ชงกาแฟตาม หรือว่าจะชงกาแฟก่อนชงนมตาม แล้วแต่สะดวกครับ เพราะยังไงก็ ต้องคนเข้าหากันอยู่ดีครับ ไม่ใช่ปัญหาว่าชงอะไรก่อนอะไรหลังครับ นี่ก็น้ำกาแฟก็หยดออกมาแล้วครับ ก็ผมชงนมก่อนครับ ชงชงนมก่อนแล้วก็ชงกาแฟนะครับ แล้วก็ คนเข้าหากัน มันก็จบปัญหาว่าอะไรก่อนอะไรหลัง มันก็สุดท้ายก็มาคนนี่แหละครับ นี่ปิ้งขนมปังครับ ปิ้งขนมปังนะครับ ทานกับคาปูชิโน่นะครับ นี่ก็มุมหน้าห้องน้ำหน้าทางเข้าครับ เปิดประตูที่หลังทีวีฮะก็เป็นห้องน้ำมีที่อาบน้ำ มี โถส้วมอะไรเรียบร้อยครับ สายชำระด้วยครับ นี่ก็ส่วนของที่นอนครับ ขาวๆด้านตู้ขาวๆด้านซ้ายมือนี้ก็เป็น ที่เก็บอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ก็ ภาพตัดกลับมาที่ด้านนอกนะครับมันฝนตกครับ ไม่มีอะไรมากครับติดอยู่บนแคมเปอร์ก็มา ลากเพื่อนๆแค่นี้แค่นี้แหละครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ